The Truth เจาะลึกจริง
นักเขียนซีไรต์ซัดหน้าทรายเจริญปุระหลังโชว์ตรกะว่าด้วยความเชื่องเชื่อ ยังคงเคลื่อนไหวทางการเมืองไม่หยุดหย่อนสำหรับนางสาวอินทิราหรือทรายเจริญปุระที่เมื่อช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาทรายได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาโดยเจ้าตัวเผยว่าประโยคที่ทำให้โดนจับในครั้งนี้คือกล้ามากเลยนะเธอและฉันคงไม่กลับไปรักเธอ โดยก่อนหน้าทรายเจริญปุระก็เคยได้โพสต์หมายเรียกผู้ต้องหาในฐานความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ว่าโอเค นัมเบอร์วัน ซึ่งทางสน.บางเขนได้นัดให้ไปรายงานตัวที่สน.บางเขนในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการสอบปากคำทรายเจริญปุระตำรวจสอบปากคำในประเด็นการโพสต์ข้อความใน Twitter ที่มีลักษณะปลุกระดมให้มีการชุมนุมตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันรวมถึงประเด็นการใช้เงินสนับสนุนจัดให้มีการชุมนุมด้วยและล่าสุดที่ทรายเจริญปุระได้ให้สัมภาษณ์สื่อดังว่าคนที่อยู่ไปวันๆเพื่อที่อีกไม่นานก็ตายตกตามกันไปและไม่รู้จักสงสัยไม่รู้จักตั้งคำถามเขาสั่งให้ทำอะไรเชื่ออะไรก็ก้มหน้าทำแบบนั้นยอมรู้สึกว่าการเชื่องเชื่อมันง่ายแต่ถ้าคุณจะบังคับให้คนอื่นเชื่องเชื่อไม่ได้ ล่าสุดวิมลใส่นิ่มนวลนักเขียนรางวัลซีไรต์โพสต์ข้อความหัวข้อว่าด้วยความเชื่องเชื่อดังนี้ไม่มีใครสั่งให้ใครเชื่องเชื่อต่อใครหรอกและก็ไม่มีใครเชื่องเชื่อต่อใครอย่างไร้หัวคิดเช่นกันมีก็แต่ความสำนึกต่อบุญคุณของบุคคลที่ได้เสียสละชีวิตส่วนตัวเพื่อผู้อื่นซึ่งเป็นที่ประจักษ์แล้วแก่วิญญูชนทั่วไปถ้าจะมีการเชื่องเชื่อก็เป็นการเชื่องเชื่อต่อลัทธิอุดมการณ์ต่างๆและต่อความโง่งมของตน ความเชื่องเชื่ออย่างนี้มันลวงตาจนมองไม่เห็นว่ามันเป็นความเชื่องเชื่อแต่กลับหลงเข้าใจว่าเป็นสติปัญญาและเสรีภาพที่แท้จริงวิปลาสกว่านั้นมันยังหลอกใช้คนที่เชื่องเชื่อต่อมันให้ออกมาแสดงวาทะที่โง่งมด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจว่าตนเป็นผู้รู้แท้และอยู่เหนือผู้อื่นหล่อนจะเชื่องเชื่อหรือไม่เชื่องเชื่อต่อใครหรืออะไรย่อมเป็นสิทธิและเสรีภาพของหล่อนแต่หล่อนไม่มีสิทธิและเสรีภาพที่จะเหยียบย่ำย่ำยีหัวใจคนทั้งประเทศวงเล็บไม่นับรวมพวกหล่อนและไม่มีสิทธิและเสรีภาพที่จะเหยียดหยามเหยียบย่ำกฎหมายใดๆตราบที่มันยังเป็นกฎหมายอยู่อย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีว่าที่ผ่านมาทางด้านของทรายเจริญปุระมีการออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองและวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอยู่ตลอดมา รวมทั้งเป็นอีกคนหนึ่งที่มีบทบาทค่อนข้างมาก เมื่อม็อบคณะราษฎรมีการเคลื่อนไหวชุมนุมในพื้นที่ต่างๆ เพราะว่าตัวของทรายเจริญปุระนั้นจะเข้าไปเป็นแม่ยกจัดหาอาหารอุปกรณ์สนับสนุนผู้ที่ร่วมชุมนุม ไม่เพียงเท่านั้นเมื่อกลุ่มแกนนำของม็อบโดนคดีต่างๆ เจ้าตัวก็ออกหน้าไปยังสถานีตำรวจ ประกาศเคียงข้าง เรียกร้องความยุติธรรมให้กับเหล่าบรรดาแกนนำนั้น และในช่วงโควิด สิบเก้า กำลังระบาดในไทยตอนนี้ เจ้าตัวก็ยังได้วิพากษ์วิจารณ์ หลังจากที่นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธิน โฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า ได้แถลงข่าวเกี่ยวกับความคืบหน้าของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และได้พูดหนึ่งประเด็นหลักที่หลายๆคนให้ความสนใจ และแชร์ออกไปในโลกโซเชียลกันเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือเรื่องที่นายแพทย์ทวีสินกล่าวว่าวอนอย่าเรียกว่าโควิดระลอกสอง เพราะนี่เป็นการระบาดใหม่ ซึ่งในรูปประโยคดังกล่าวนั้น หลายๆคนเริ่มให้ความสงสัยว่าคำพูดดังกล่าวของโฆษกสบค คือการปัดความรับผิดชอบ พูดแก้ตัว และไม่เห็นถึงความแตกต่างของรูปประโยคดังกล่าวแต่อย่างใดเลย จึงทำให้หลายๆคนที่มีแนวคิดต่อต้านรัฐบาล เริ่มออกมานำข้อความดังกล่าวไปโจมตี และใส่ความโดยไม่หาข้อมูลทางวิชาการว่าสองคำนี้มีนัยยะแตกต่างกันอย่างไรหรือไม่ โดยทรายเจริญปุระแม่ยกของกลุ่มคณะราษฎรก็ได้โพสต์ในประเด็นดังกล่าวเช่นกัน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ว่า ชอบที่หมอทวีสินแถลงตะกี้นักข่าวถามว่าติดวันเดียว ห้าร้อย กว่าคน มากกว่าสถิติเดิมที่วันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะเรียกว่าการระบาดระลอกสองได้ไหม แบบที่สบคเคยขู่ว่าระวังระบาดระลอกสองทวีสินตอบว่าไม่ถือว่าเป็นการระบาดระลอกสอง เพราะไม่ได้ติดมาจากกลุ่มเดิม ให้เรียกว่าการระบาดระลอกใหม่ iGenius
The Truth เจาะลึกจริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย